วิวาทะเกี่ยวกับการขออนุมัติหมายจับแกนนำอิสราเอลและฮามาสเกิดขึ้นในขณะที่บรรยากาศในหลายพื้นที่ของอิหร่านเต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับ หลังจากที่เอบราฮิมไรซีประธานาธิบดีอิหร่านเสียชีวิตอย่างกระทันหันจากเฮลิคอปเตอร์ตกในจังหวัดอาเซอร์ไบจานตะวันออก
Yanın burada cambaz vardı. Qalarlar ayaq altda.
ร่างไร้วิญญาณของเอบราฮิมไรซีเดินทางมาถึงสนามบินในกรุงเตหะรานเมืองหลวงของอิหร่านท่ามกลางการจัดพิธีไว้อาลัยของทางการอิหร่านอย่างสมเกียรติ ขณะที่ก่อนหน้านี้นะครับประชาชนในเมืองทาบริสในจังหวัดอาเซอร์ไบจานตะวันออกก็มารวมตัวกันในขณะที่ขบวนรถเคลื่อนร่างของอดีตประธานาธิบดีผู้ล่วงลับเข้ามาที่ถนน
خب از این خبر همه ناراحت شدیم. بالاخره یک رئیس جمهور مردمی و یک رئیس جمهور خستگی ناپذیرمون رو از دست دادیم و انشالله که خدا به مردم ایران صبر بده.
พิธีศพของไรซีจะจัดขึ้นตั้งแต่วันอังคารไปจนถึงวันพฤหัสบดีนะครับครอบคลุมตั้งแต่เมืองทาบริสเมืองกอมกรุงเตหะรานไปจนถึงเมืองบีจัน โดยข้อมูลจากรองประธานาธิบดีอิหร่านด้านการบริหารระบุว่าร่างของอดีตผู้นำอิหร่านจะถูกฝังไว้ที่มัสยิดอิหม่ามเรซาในแมชฮัดซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขาด้วย ทางการอิหร่านได้ประกาศปิดหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศในวันพรุ่งนี้และเปิดโอกาสให้พื้นที่ที่ขบวนรถเคลื่อนผ่านสามารถประกาศเป็นวันหยุดได้ครับแม้ว่าการเสียชีวิตของไรซีจะสร้างความโศกเศร้าให้ชาวอิหร่านและพันธมิตรทางการเมืองแต่ชาวอิหร่านพลัดถิ่นที่อาศัยอยู่ในต่างแดนบางส่วนออกมาเฉลิมฉลองต่อการสูญเสียในครั้งนี้ครับ ชาวอิหร่านในกรุงลอนดอนรวมตัวด้านหน้าสถานเอกอัครราชทูตอิหร่านแล้วก็โบกธงชาติอิหร่านที่ใช้ในยุคก่อนการปฏิวัติอิสลามเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ขณะที่ชาวอิหร่านในกรุงเบอร์ลินร่วมกันจัดกิจกรรมแสดงความยินดีโดยให้เหตุผลว่าไรซีเคยมีส่วนร่วมในการสังหารหมู่นักโทษการเมืองเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด
Ich glaube, für die Außenstehende ist das, glaube ich, auch schon etwas merkwürdig oder seltsam, warum die Leute auch feiern den Tod von äh, Raisi. Es ist Folgendes, dass er ist der Inbegriff von dem Massaker im Iran. Raisi Das, er, er war schon wesentlich äh, beteiligt an Massaker von an dreißigtausend politischen Gefangenen im Iran im Jahre neunzehnhundertachtundachtzig, wo neunzig Prozent von denen auch von der iranischen Hauptopposition Volksmujahedin waren. Man findet einfach im Iran keine einzige, keine Familie, das nicht irgendwie von ihm verletzt, geschadet.
การแสดงออกของชาวอิหร่านที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงในช่วงเวลานี้ก็ช่วยสะท้อนให้เห็นถึงความแตกแยกร้าวลึกของคนในสังคมได้เป็นอย่างดีนะครับคุณผู้ชมหลังจากภาพลักษณ์ของไรซีถูกนำมาผูกโยงกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนจนเผชิญเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นเวลานานหลายสิบปีตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ วันนี้มีความเคลื่อนไหวสำคัญอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งก็คือโมฮัมหมัดม็อกเบอร์รักษาการประธานาธิบดีจัดการประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นครั้งแรกหลังจากได้รับการแต่งตั้งจากผู้นำสูงสุดให้มานั่งเก้าอี้รักษาการแทนนะครับนอกจากนี้รักษาการประธานาธิบดีก็ยังเรียกร้องให้ทุกฝ่ายในกลุ่มการเมืองเดินหน้าปฏิบัติงานต่อไปตามปกติเนื่องจากผลประโยชน์ของประเทศและประชาชนจะต้องไม่ถูกขัดขวางครับ และท่ามกลางการจับตามองเกี่ยวกับการผลัดใบทางการเมืองของอิหร่านนโยบายสำคัญต่างๆไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญนะครับเพราะอะไรผู้ทรงอำนาจที่สุดทางการเมืองก็ยังเป็นอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอีซึ่งขึ้นดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ในฐานะประมุขแห่งรัฐและผู้บัญชาการทหารสูงสุดอิหร่าน ส่วนประธานาธิบดีเป็นผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งมีหน้าที่รับผิดชอบในการบริหารแต่ประธานาธิบดีก็มีอำนาจตัดสินใจในด้านความมั่นคงที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ ขณะที่การสูญเสียไรซีอาจจะกระทบต่อการสืบทอดอำนาจผู้นำสูงสุดเพราะไรซีถูกวางตัวให้เป็นตัวเต็งนั่งเก้าอี้ของผู้นำสูงสุดคนต่อไป การเสียชีวิตอย่างกระทันหันของประธานาธิบดีอิหร่านวัย หกสิบสาม ปีอาจจะนำไปสู่การแย่งชิงตำแหน่งผู้สืบทอดอำนาจของกลุ่มการเมืองต่างๆครับ และผู้ช่วยศาสตราจารย์อาทิตย์ทองอินผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองอิหร่านได้ประเมินทิศทางในการสืบทอดอำนาจผู้นำสูงสุดอิหร่านต่อจากนี้
อันนี้ผมคิดว่าตัวโครงสร้างที่วางเอาไว้ของสภาผู้นำสูงสุดแล้วก็ตัวตำแหน่งผู้นำสูงสุดเองเนี้ยนะครับ ค่อนข้างที่จะมีการวางโครงสร้างการสืบทอด การพัฒนาลำดับต่างๆของตำแหน่งแห่งที่คนที่อยู่ในวงวงโครงสร้างของอำนาจตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวบุคคลที่ มีการถึงอสัญกรรมอย่างท่านประธานาธิบดีรออีซีเนี่ย ในส่วนของเชิงโครงสร้างเนี่ยน่าจะไม่ได้กระทบนะครับต่อเส้นทางตรงนั้นมากเท่าใดนักนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยที่สิ่งที่น่าจับตามองก็คือกระแส ของการเมืองในระบบของอิหร่านที่น่าสนใจ นะเราก็จะเห็นว่านอกจากการแสดงความเสียใจนะครับเชิงสัญลักษณ์ในกรุงเตหะรานในที่ต่างๆของอิหร่านแล้วเนี่ย ก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นประชาชนซึ่งไม่ไม่ชอบนะครับหรือว่า ต่อต้านตัวรัฐบาลเนี่ยก็มีการแสดงความยินดีแสดงความดีใจนะครับเช่นกลุ่มเคลื่อนไหวสตรีนะครับบางส่วนเนี่ยก็มีการ คล้ายๆว่าแสดงความยินดีต่อเหตุการณ์ครั้งนี้ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากังวลอย่างมากนะครับว่าการเมืองของอิหร่านเนี่ย จะมีความเปลี่ยนแปลงแบบไร้เสถียรภาพหรือเปล่า นะครับหรือว่าจะ หาจุดสมดุลนะครับทางการเมืองภายในประเทศได้อย่างไรบ้างนะครับหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ครับผม
การเลือกตั้งประธานาธิบดีอิหร่านที่ต้องจัดขึ้นภายในเวลา ห้าสิบ วันจะเป็นตัวกำหนดนะครับว่าอิหร่านจะอยู่ใต้เงาของผู้นำสายอนุรักษ์นิยมหรือผู้นำสายปฏิรูปนิยม ถ้าประธานาธิบดีคนใหม่มา
دوستان عزیز،
จากสายปฏิรูปนิยมก็อาจจะนำไปสู่การผ่อนปรนท่าทีต่อการบังคับใช้
به همه ملت ایران و به همه امت.
มาตรการต่างๆภายในประเทศได้ครับ
در زمینه حمل و نقل، استفاده از محور مهم بندر چابهار تا.